เวลาไม่มีฟัน กินอะไรก็ไม่อร่อย ทำให้ไม่มีความสุข จิตใจก็ไม่สบาย ร่างกายก็ไม่แข็งแรง คือกระแสพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สูงอายุ ด้วยพระมหากรุณาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันนี้ ผู้สูงวัยไทย มีฟันไว้เคี้ยวอาหาร และกลับมามีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้ง กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับ หน่วยทันตกรรมพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสำนักทันตสาธารณสุข กรมอนามัย ตลอดจนโรงพยาบาลต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ได้ดำเนินการจัดโครงการรณรงค์ คืนรอยยิ้มแก่ผู้สูงวัย หนึ่งในโครงการฟันเทียมพระราชทาน และการส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุ ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ในเดือนธันวาคม สองห้าห้าสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สอง เพื่อแก้ปัญหาการสูญเสียฟันในกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ สาม สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งด้านวิชาการ ด้านบริการ และด้านการสนับสนุนการจัดบริการ ในกลุ่มเป้าหมาย ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดสตูล ในการดำเนินงาน ได้ยึดถือตามแนวพระราชดำริในการร่วมพลังสามัคคีจากทุกภาคส่วน ทั้งกำลังปัญญา กำลังทรัพย์ กำลังงาน มุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจต่างๆ ให้บรรลุผลสำเร็จร่วมกัน เพื่อคืนรอยยิ้มแก่ผู้สูงวัย
นึกความภูมิใจและภูมิใจ นึกดีใจมากๆมันไม่ลำบากใจเรื่องการกินแรง
ซึ่งอะไรคนกันนี้ดีใจมากๆขอบคุณในหลวงเลยว่า มันเมื่อน้ำตาจีออกมันความจะดีใจตื่นตัน
ถ้าจะทำเองนะไม่ไม่โอกาสเลย หมดความสามารถ ท่านช่วยโอกาสแต่ว่าได้ทำนะดีใจมาก
เวลามันมีควันนะกินไรก็มันไม่ได้ดวก แค่ก้องที่ว่าเราอีกกินออกก็กินไม่ออกกับเราอะแค่นี้กันมีควันนั้นสบาย <laughs> แต่ในในหลวงอยู่อายุยืนยาวนานเท่านานเนี่ย
โครงการรณรงค์คืนรอยยิ้มแก่ผู้สูงวัย ในโครงการฟันเทียมพระราชทานและการส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุในครั้งนี้ สามารถจัดบริการทันตกรรมทั่วไปแก่ประชาชนเป็นจำนวน สามร้อย ราย การจัดบริการใส่ฟันเทียมพระราชทานแก่ผู้สูงอายุ เป็นจำนวน หนึ่งร้อย ราย ส่งเสริมความรู้ในการดูแลสุขภาพช่องปากด้วยตนเองให้กับประชาชนทั่วไปไม่น้อยกว่า สามร้อย ราย นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้ร่วมจัดบริการมีทักษะและประสบการณ์ในการทำฟันเทียมมากขึ้น รวมทั้งเกิดความร่วมมือทางวิชาการระหว่างคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สำนักทันตสาธารณสุข กรมอนามัย และโรงพยาบาลต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดสตูลอย่างต่อเนื่องต่อไป วันนี้ผู้สูงวัยที่ได้รับฟันเทียม มีฟันใช้เคี้ยวอาหารที่มีประโยชน์ได้มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น ทั้งความสุขทางกาย และความสุขทางใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภายใต้ร่มพระบารมี นับเป็นความภาคภูมิใจของทุกภาคส่วนที่รวมพลังร่วมมือ ดำเนินโครงการรณรงค์ คืนรอยยิ้มแก่ผู้สูงวัย หนึ่งในโครงการฟันเทียมพระราชทาน และการส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา